รรยากาศที่จังหวัดระนองเช่นกันค่ะที่จังหวัดระนองก็จัดกิจกรรมวันครูส่งเสริมและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครูสร้างความตระหนักให้สังคมได้รับรู้ถึงบทบาทของครูด้วยค่ะ
ครับ
ที่ Heritage Grand Convention อำเภอเมืองระนองนะคะนายนฤทธิ์ นีรามยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันครูโดยได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยเจ้าคณะจังหวัดระนองก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์ก่อนจะประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจัดขึ้นโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระนองมีครูคณะอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนเข้ารวมว่า800คนค่ะ
ที่สำคัญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้อ่านสั้นจากนายกรัฐมนตรีกันนะครับซึ่งก็ย้ำว่าครูนั้นถือว่าเป็นผู้สร้างคุณูปการอเนกอนันต์แก่การศึกษาของชาติโดยคำขวัญปีนี้นะครับก็คือครูว่างท่านคิดส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าครูเทดีนี้จะต้องถ่ายทอดวิธีคิดการจัดการข้อมูลความรู้ระเบียบชีวิตความรู้รอบทักษะเทวาจำเป็นในโลกยุคใหม่เป็นพื้นฐานเทดีในโอกาส สำคัญนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้มอบเกียรติบัตรและก็รางวัลดีเด่นต่างๆให้กับคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับจากนั้นครูและก็บุคลากรทางการศึกษาจังหวัดระนองก็ได้รวมกันปฏิญาณตนในการบำเพ็ญตนให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมและก็จะสั่งสอนอบรมศิษย์ให้เป็นคนดีพัฒนาประเทศชาติและก็จะรักษาชื่อเสียงเกียรติยศให้สมกับความเป็นครูสืบไปนะครับ
ค่ะ